สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราจะมาแนะนำนะคะการใช้แอปพลิเคชัน Zoom นะคะในการ เรียนออนไลน์นะคะสำหรับ นักเรียนและผู้ปกครองนะคะ ผู้ใช้ระบบ iOS นะคะไม่ว่าจะเป็น iPhone หรือว่า iPad นะคะเราต้อง มีการเข้ารหัสนะคะ เริ่มแรกนะคะเราต้องมาโหลดแอปพลิเคชัน Zoom นะคะลงในโทรศัพท์ของเราก่อนนะคะ โดยไปที่ App Store นะคะ จากนั้นคลิกค้นหานะคะ แล้วก็พิมพ์ Zoom นะคะ Zoom Cloud Meeting นะคะ ก็จะปรากฏนะคะ เป็นสัญลักษณ์กล้องวิดีโอนะคะ ก็คลิกที่ดาวน์โหลดนะคะ เมื่อเราได้โปรแกรม Zoom นะคะ แล้วเราจะใช้งานอย่างไรนะคะ อันนี้คือหน้าตานะคะของโปรแกรม Zoom ที่เราโหลดมานะคะ เราไปที่ไลน์กลุ่มนะคะ ที่คุณครูเขาส่ง ห้องประชุมเข้ามานะคะ Join Zoom Meeting นะคะ ให้เราสังเกตดูที่ Meeting ID แล้วก็ Passcode นะคะสองบรรทัดนี้นะคะ ให้จดไว้นะคะ เพื่อที่จะเอาไปเข้ารหัส ในโปรแกรม Zoom นะคะ เมื่อจดเสร็จแล้วนะคะ มาที่ Zoom นะคะ คลิกที่ Join a Meeting นะคะ กรอก Meeting ID นะคะ ที่เราจดไว้ ตรงนี้นะคะจะเป็นชื่อนะคะ แนะนำให้นักเรียน กรอกชื่อของตัวเองนะคะ เพื่อที่จะให้ครู ทราบนะคะว่า นักเรียนชื่ออะไรห้องอะไรนะคะ เข้าเรียนนะคะ จากนั้นคลิกที่ Join นะคะ Passcode นะคะ เป็นบรรทัดที่ 2 ที่เราจดมาตะกี้นะคะ คลิกที่ Join with Video นะคะ ก็จะ เข้ามาที่ห้องเรียนนะคะ ก็จะมีคุณครูรออยู่นะคะ ถ้าเกิดมี ผู้ร่วมเรียนเยอะก็จะปรากฏ เยอะกว่านี้นะคะ ส่วนที่นักเรียนจะต้องรู้นะคะในเรื่องของการใช้โปรแกรม Zoom นะคะ ในส่วนของนักเรียนนะคะ อยากจะแนะนำแค่2ส่วนนะคะ นั่นก็คือ ไมค์นะคะกับ วิดีโอนะคะ ไมค์นะคะ ใช้ในการปิดเสียงนะคะ นักเรียนแตะที่หน้าจอนะคะ จะมีรูปไอคอนไมค์ขึ้นมานะคะ ถ้าเรากด1ครั้งนะคะ จะมี เครื่องหมายสีแดงนะคะพาดอยู่แปลว่าเรา ปิดเสียงนะคะ Stop Video นะคะ ถ้ากด1ครั้งนะคะ ก็จะเป็น สัญลักษณ์ สีแดงพาดอยู่เช่นกันนะคะ แปลว่าเราปิดกล้องนะคะ ปิดกล้องวิดีโอนะคะ แต่ในการเรียนของเรานะคะ แนะนำให้เปิดกล้องนะคะ เปิดกล้องและปิดเสียงนะคะ เราจะเปิดเสียงก็ต่อเมื่อมีข้อคำถาม หรือคุณครูนะคะ ซักถาม นะคะ ให้ตอบปัญหา เพื่อไม่ให้เกิดเสียงรบกวน เพื่อนนะคะ ในขณะที่เรียนนะคะ เมื่อเรียนเสร็จแล้วนะคะ เราจะ ออกจากห้องเรียนนะคะ เราก็มากดที่ Leave นะคะ Leave Meeting นะคะ เพียงเท่านี้นะคะ การเรียนการสอนด้วยโปรแกรม Zoom ของเราง่ายนิดเดียวนะคะ เป็นกำลังใจให้ผู้ปกครองแล้วก็นักเรียนทุกคนนะคะ เราจะผ่าน วิกฤตนี้ไปด้วยกันค่ะ ขอบคุณค่ะ